สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงทุกปัญหามีทางออกรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2566 นะครับเรียกว่าเข้าเดือนที่ 2 ของปี 2566 แล้วนะครับตอนนี้เนี่ยใครที่ยังรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมดวงยังไม่ดีขึ้นหรือจะดีหรือเปล่าอาจารย์ก็แนะนำอย่างนี้นะครับที่สถาบันพลังพุทธานุภาพนะครับซอยนวมินทร์ 98 ตอนนี้มีจัดสวดมนต์บูชานพเคราะห์สืบชะตาใหญ่นะครับทุกวันพระใครที่สนใจอยากจะเสริมบุญบารมีตัวเองนะครับก็มาร่วมสวดมนต์กันได้ทุกวันพระเพราะว่าบทที่อาจารย์ได้ทำให้เนี่ยเป็นบทสวดที่พิเศษมากๆนะครับสำหรับแก้เคราะห์แก้ดวงชะตาโดยเฉพาะเลยนะพลิกฟื้นจากร้ายเป็นดีนะครับใครที่อยากจะมาสวดเสริมชะตาตัวเองหรืออยากจะขอบทสวดมนต์ท่านสามารถเข้าไปที่กลุ่มนะครับคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะอาจารย์จะมีคลิปเสียงสวดแล้วก็มีบทสวดเอาไว้ให้นะถ้าไม่ได้เดินทางมาที่สถาบันพลังพุทธานุภาพนะท่านก็สามารถสวดเองทุกวันได้เลยนะครับหรือจะมาสวดที่สถาบันก็สวดกันทุกวันพระนะครับ ในเดือนนี้เนี่ยนะครับจะมีเหตุการณ์สำคัญถึง5เหตุการณ์นะครับเหตุการณ์แรกก็คือวันที่5กุมภาพันธ์เลยนะวันที่5กุมภาพันธ์เนี่ยดาวพระพุธจะมีการย้ายราศีนะครับแล้วดาวพระพุธเนี่ยเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาเมถุนชาวลัคนากันนะครับจะมีการเดินหน้าอย่างรวดเร็วนะในเดือนนี้จะย้ายราศีถึง2ครั้งครั้งแรกคือวันที่5กุมภาพันธ์ครั้งที่2คือ22กุมภาพันธ์นะเรียกว่าข้ามไป2ราศีนะครับก็จะมีส่งผลหลายๆอย่างนะครับต่อทุกลัคนาเลยทีเดียวนะครับเหตุการณ์ที่2นะครับก็คือวันที่9กุมภาพันธ์ครับดาวพระอังคารเนี่ยจะมีการเดินหน้าแล้วหลังจากที่เดินวิปริตนะครับในทางโหราศาสตร์เนี่ยเรียกว่าเดินวิปริตเดินหน้ามั่งถอยหลังมั่งหยุดมั่งอย่างเงี้ยนะครับซึ่งในวันที่9เป็นต้นไปเนี่ยจะเดินหน้าอย่างเต็มกำลังแล้วนะครับฉะนั้นชาวลัคนาเมษและลัคนาพิจิกเนี่ยก็เตรียมตัวรับข่าวดีเลยทีเดียวนะครับเหตุการณ์ที่3ครับช่วงกลางเดือนวันที่13กุมภาพันธ์นะครับดาวพระอาทิตย์ครับเป็นต้นกำเนิดของชีวิตเลยจะมีการย้ายราศีนะครับพอย้ายราศีครั้งนี้ก็จะส่งผลนะโดยตรงกับทุกลัคนาเลยเพราะว่าเป็นดาวต้นกำเนิดของชีวิตเลยนะครับและเหตุการณ์ที่สำคัญที่สุดคือเหตุการณ์ที่4นี้นะครับ ดาวพระศุกร์นะเป็นตัวแทนของโภคทรัพย์นะต่างๆเนี่ยนะครับจะย้ายราศีในวันที่18กุมภาพันธ์และกลายเป็นตำแหน่งคุณภาพที่เรียกว่ามหาอุดนะครับมหาอุดนั่นหมายถึงจุดสูงสุดของดวงชะตาเลยทีเดียวนะครับฉะนั้นจะส่งผลกระทบต่อทุกลัคนาทีเดียวนะครับและก็ช่วงปลายเดือนเมื่อกี้ก็พูดไปทีหนึ่งแล้วนะครับช่วงปลายเดือนวันที่22กุมภาพันธ์ดาวพระพุธจะเดินหน้าอีกครั้งหนึ่งฉะนั้นในเดือนนี้เนี่ยนะครับเชื่อว่าจะเกิดข่าวดีอะไรมากมายทีเดียวนะกับทุกลัคนาเลยดวงแต่ละลัคนาจะเป็นยังไงไปฟังกันเลยครับ
แผ่นบูชาดวงชะตาบรรจุในยันโสรส หนุนดวงเสริมชะตาให้ขึ้นไม่มีตก พลิกฟื้นชะตาจากร้ายกลายเป็นดี ค้ำคูณชีวิตอำนาจวาสนา ผูกดวงลัคนาพร้อมตรียางจักรนวางจักร บรรจุไว้ในยันโสรส อักขระเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ ศาสตร์วิชาโบราณมักทำกันให้เจ้าขุนมูลนาย แม่ทัพนายกอง ชนชั้นสูง ชนชั้นปกครอง พิธีพุทธาภิเษก สวดอธิษฐานจิต ปลายเดือนกุมภาพันธ์ ณ สำนักสงฆ์สวนป่านครอาณาเขต บูชาด่วนจำนวนจำกัด ติดต่อได้ที่ Line @OpenDown หรือที่เบอร์ 086 336 6390
3 2 1
ลัคนาธนูกุมภาพันธ์ 2566 นะครับ ชาวลัคนาธนูเนี่ยดาวประจำตัวก็คือดาวพฤหัสนะครับ ตอนนี้ดาวพฤหัสเนี่ย เป็นเกษตราธิบดีนะครับ แปลว่าหนักแน่นมั่นคงมีกำลังอยู่ในเรือนพันธุนะแล้วอยู่ในภพที่ 4 ของชาวลัคนาธนูด้วย เรียกว่าได้เกณฑ์ทางโหราศาสตร์เป็นประทุมเกณฑ์นะเชื่อว่าในเดือนนี้ชีวิตจะมีทิศทางที่ดีมากเป็นขาขึ้นของชีวิตเลย และตั้งแต่ 18 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับ ดาวพระศุกร์เนี่ยครับเป็นเจ้าเรือนลาภะจะย้ายมาอยู่ในเรือนพันธุนะพันธุหมายถึงทรัพย์สินบ้านรถนะดาวพระศุกร์หมายถึงเป็นโภคทรัพย์ต่างๆ มาจากเรือนลาภะนั่นหมายถึงว่ามีโอกาสนะบางคนอาจจะได้บ้านได้รถใหม่ได้เคลียร์หนี้สินได้เม็ดเงิน เข้าไปปรับปรุงทรัพย์สิน ถ้าไม่ได้ซื้อใหม่ก็ได้ปรับปรุงทรัพย์สินใหม่ ต่อเติมบ้านต่อเติมตกแต่งรถอะไรต่างๆ ให้มันสวยงามให้มันดีขึ้น อย่างนี้ครับถือว่าเป็นเดือนที่โดดเด่นทีเดียวนะครับ อยากให้ดวงมันพุ่งรุ่งเรืองไปตลอดนะ อาจารย์ก็อยากจะแนะนำนะครับ มีมหายันโสรสหนุนดวงนะเสริมวาสนาบารมีนะครับ ให้ดวงขึ้นไม่มีตกอีกต่อไปเลยนะครับ เนื่องจากว่าตอนปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยอาจารย์ได้ไปร่วมพิธีหล่อพระที่สำนักสงฆ์สวนป่านครอาณาเขตเนี่ยนะครับ ท่านพระอาจารย์ก็เลยมอบยันนี้ให้กับอาจารย์นะเอาไว้ให้กับลูกศิษย์สำหรับหนุนดวงชะตานะครับ และจะทำพิธีพุทธาภิเษกกันเนี่ยประมาณเดือนกุมภานี้นะใครที่สนใจอยากจะบูชาเพื่อเสริมหนุนดวงชะตาให้ขึ้นแบบไม่มีตกเนี่ยนะครับ ก็สามารถติดต่อบูชากันได้ เพราะว่าตัวมหายันโสรสเนี่ยนะครับ สมัยโบราณเขาเรียกว่าเป็นศาสตร์วิชาโบราณ จะทำกับแม่ทัพนายกองเจ้าขุนมูลนายนะครับเขาเรียกว่าส่งเสริมดวงชะตาให้ขึ้นไม่มีตก ใครจะนำไปไว้ในเจดีย์ก็ได้จะไปไว้ใต้ฐานพระก็ได้ หรือจะนำไปบูชาที่บ้านก็สามารถทำได้นะครับ ติดต่อบูชากันได้ที่ Line @OpenDown นะครับ หรือโทรไปที่ 0863366390 นะครับ ในเรื่องการเงินนะครับดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนการเงินนะครับยังเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนตนเองและมีข่าวดีก็คือดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนลาภะนะจะย้ายราศีในวันที่ 18 กุมภามีตำแหน่งคุณภาพเป็นถึงมหาอุดเลยคำว่ามหาอุดเนี่ยเรียกว่าเป็นจุดสูงสุดของดวงชะตาเป็นแสงสว่างให้ดวงชะตาฉะนั้นชาวลัคนาธนูเนี่ยนะครับจะมีโอกาสได้เงินก้อนโตมีโอกาสได้ลาภผลนะครับมีเม็ดเงินหมุนเวียนจากทุกทิศทุกทางใครมีงานลาดงานหลวงใครมีงานเสริมก็จะมีเม็ดเงินเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยได้สบายอกสบายใจเลยทีเดียวนะครับใครที่อยากจะไปกู้ก็กู้ผ่านใครอยากเสี่ยงโชคก็สำเร็จสมปรารถนานะครับตลอดทั้งเดือนเลยทีเดียว ในเรื่องการลงทุนนะครับสามารถเลือกลงทุนได้ทั้งระยะสั้นและระยะยาวนะครับใครที่อยากจะออมในหุ้นนะครับให้เลือกลงทุนธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ธุรกิจการแพทย์เทคโนโลยีการแพทย์โลจิสติกอย่างนี้นะครับจะทำกำไรได้ดีนะครับคริปโตเคอเรนซีนะครับ ให้เลือกสกุลเงินที่อยู่ในตลาดมานานมีชื่อเสียงนะครับเลือกสกุลเงินฝั่งตะวันตกจะทำกำไรได้ดีนะครับในแบบระยะสั้นนะครับ การลงทุนธุรกิจส่วนตัวในเดือนนี้ใครอยากจะเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างสร้างแบรนด์นู่นนี่นั่นอย่างนี้นะครับให้เลือกลงทุนที่เกี่ยวข้องกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ซื้อบ้านมือสองมารีโนเวทแล้วขายไปอย่างนี้ก็ได้นะครับหรืออุปกรณ์วัสดุก่อสร้างอุปกรณ์ต่อเนื่องอย่างนี้ก็จะทำกำไรได้ดีนะครับตอนนี้ก็ขึ้นเดือนที่2แล้วก็คือเดือนกุมภานะครับเดือนหน้าคือเดือนมีนาคมเนี่ยนะครับจะมีเหตุการณ์สำคัญก็คือดาวพระเสาร์นะครับประทานบาปเคราะห์และมีดาวมฤตยูเป็นเทพแห่งความตายจะมีการย้ายราศีนะครับดาวพระเสาร์ย้ายวันที่1มีนาดาวมฤตยูเนี่ยย้ายวันที่8มีนานะครับฉะนั้นเดือนหน้านี้ดาวใหญ่จะเกิดการย้ายแล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้ตรวจสุขภาพดวงประจำปียังไม่ได้เช็คดวงตัวเองอาจารย์จะตรวจเช็คอย่างละเอียดให้เลยนะครับมีเคราะห์ไหมมีเกณฑ์คาดหรือเปล่าหรือใครอยากจะตรวจโฉลกมงคลเสริมความปังนะตัวเราไม่ได้มีเรื่องอะไรไม่ได้มีเคราะห์กรรมอะไรแต่เสริมให้มันเกิดโชคลาภวาสนาบารมีอย่างนี้ก็สามารถทำได้นะครับรีบเช็คด่วนนะติดต่อเข้ามาที่ Line @OpenDown นะครับหรือโทรเข้ามาที่ 0863366390 นะครับ ปี 2566 ดาวหลัก 4 ดวงที่เป็นภาพรวมของชีวิตทุกลัคนาจะมีการย้ายราศีใหญ่ในทางโหราศาสตร์ทั้งดาวมฤตยูดาวราหูดาวเสาร์ดาวพฤหัสพร้อมเกิดเกณฑ์คาดที่อันตรายดวงคุณจะเป็นอย่างไรตรวจวิเคราะห์โฉลกมงคลเสริมดวงชะตา แก้ไขสิ่งที่ติดขัด ขอขมากรรมเจ้ากรรมนายเวรเพื่อให้ชีวิตรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ตรวจสุขภาพดวงประจำปีแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม สนใจติดต่อ Line @OpenDown หรือโทรมาที่ 0863366390 ในเรื่องการงานนะครับ เจ้าเรือนการงานคือดาวพระพุธนะครับในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ดาวพระพุธจะมีการเสิร์ชในทางโหราศาสตร์เรียกว่าเดินหน้าอย่างรวดเร็วทีเดียว ฉะนั้นชาวลัคนาธนูเนี่ยงานจะโดดเด่น งานจะก้าวหน้านะครับจะย้ายราศีถึง2ราศีเลยนะจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของทิศทางการงาน จะมีผู้อุปถัมภ์ค้ำชูค้ำจุนช่วยเหลือนะครับมีโอกาสดีๆมีสิ่งใหม่ๆใครที่อยากจะเตรียมการทำอะไรแล้วล่าช้าอยู่เดือนนี้จะเป็นเดือนที่เปลี่ยนทิศทางของความสำเร็จนะครับให้ไปสู่ความสำเร็จที่รุ่งเรืองเลยทีเดียวนะครับจะเกิดความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือนะใครต้องการความช่วยเหลือต้องการคำปรึกษาไปปรึกษาคนที่เราเคารพนับถือนะครับจะมีบุญกุศลหนุนนำส่งเสริมทำให้สำเร็จสมปรารถนาโดยง่ายนะครับพนักงานประจำนะครับก็ให้มุ่งเน้นการนำเสนอไอเดียใหม่ๆนำเสนอผลงานปรับปรุงงานให้มันดีขึ้นนะเจ้าของกิจการก็ให้รีบเดินหน้าตัดสินใจอย่าลังเลนะครับเพราะดวงเปิดแล้วนะครับดาวพระศุกร์ก็ย้ายราศีนะมาในตำแหน่งที่ดีทีเดียวก็จะส่งเสริมเกื้อหนุนให้การงานดีนะครับ เรื่องความรักนะครับคนมีคู่เนี่ยรักหวานชื่นนะครับมีความสุขความสบายใจบางคนมีโอกาสเดินทางท่องเที่ยวกันไปต่างถิ่นต่างที่ต่างประเทศเปิดหูเปิดตานะคนไม่มีคู่นะครับในเดือนนี้ก็มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์จากเพื่อนจากคนรู้จักให้กลายเป็นคนรู้ใจได้เลยทีเดียวนะครับ เรื่องสุขภาพนะครับในเดือนนี้ชาวลัคนาธนูเนี่ยให้ระมัดระวังโรคอักเสบเรื้อรังเช่นกล้ามเนื้ออักเสบเส้นเอ็นปวดเมื่อยปวดอย่างเรื้อรังนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเกิดขึ้นจากการสะสมพฤติกรรมของเราเนี่ยสะสมมาเป็นระยะเวลานานๆอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเกิดขึ้นได้ในเดือนนี้นะ ปรับดวงเสริมชะตานะครับให้ชาวลัคนาธนูเนี่ยไปถวายเครื่องอุปโภคบริโภคไปวัดหรือไปสถานปฏิบัติธรรมก็ได้หรือสนับสนุนผู้ปฏิบัติธรรมก็ได้อุทิศบุญ358นะครับใครไม่เข้าใจว่า358คืออะไรนะครับไปดูที่ช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมกดที่หมวด playlist นะมี playlist เนี่ยกดเข้าไปแล้วก็ดูที่ธรรมะธรรมนิมิตอยู่ EP ที่8จะบอกว่าวิธีกำหนดจิตทำยังไงนะระลึกยังไงอุทิศยังไงนะเนี่ยทำให้คล่องนะครับจะส่งบุญได้ดีถึงเจ้ากรรมนายเวรนะส่วนใครที่อยากให้เทวดาช่วย นะหลายคนได้มาสวดสืบชะตาใหญ่ได้เห็นปรากฏการณ์พิเศษมีนิมิตพิเศษมากมายตอนนี้นะครับอาจารย์มีมหายันจักรวาลเทพนพเคราะห์ประทานพรนะอันนี้ก็ใช้ในพิธีสวดสืบชะตาใหญ่เทวดาก็นิมิตให้อาจารย์เห็นก็ได้วาดเขียนยันออกมาลงอักขระเลขยันแบบพิเศษสำหรับบูชาเทวดาโดยเฉพาะนะเทวดาทั่วจักรวาลอนันตจักรวาลเลยนะเชิญตั้งแต่องค์เทพนะพระอินทร์นะท้าวจตุโลกบาลทั้ง4เทวดานพเคราะห์ทั้ง9เทวดาประจำตัวภูมิเทวดาต่างๆที่อยู่รายล้อมรอบตัวเราอย่างนี้นะครับก็สามารถบูชากันได้นะครับอาจารย์จะมีบทสวดเชิญเทพนพเคราะห์ต่างๆเชิญองค์มหาเทพต่างๆบูชาให้เป็นมงคลนะเวลาเราอุทิศบุญแล้วให้เทวดามีกำลังแล้วเนี่ยนะครับเทวดาก็จะมาช่วยเราได้นะครับแล้วก็จะไปบอกต่อความต้องการของเราไปหาคนมาช่วยที่เหมาะสมกับงานแต่ละงานของเราที่ปรารถนานะครับใครสนใจก็ติดต่อที่ LINE @OpenDown หรือโทรไปที่ 0863366390 นะครับ เลขมงคลนะครับเตรียมไว้ให้เป็นความมงคลตลอดทั้งเดือนเลยส่วนใครจะนำไปเสี่ยงโชคก็ได้อาจารย์ก็เตรียมรายการเกี่ยวกับโชคลาภเอาไว้ให้แล้วอยู่ในช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะ ภูสิทธิอุดมนะครับกดที่ playlist ดูที่หมวดโชคลาภมีรายการวิเคราะห์ดวงดาวมีรายการวงล้อเสี่ยงทายมีรายการโชคใหญ่เงินทับตัวนะดูทุกรายการและก็นำเลขตรงนี้ไป mix and match ไปลองเสี่ยงโชคกันดูนะครับตัวเลขนะครับ69845
มหายันจักรวาลเทพนพเคราะห์ประทานพร บูชาองค์มหาเทพเทวดาทั่วจักรวาล เหล่าเทพเทวดาคอยอนุเคราะห์ คิดการสิ่งใดเทวดาส่งเสริมช่วยเหลือให้สมดังปรารถนาทุกประการ บัณฑิตชาติใดบูชาและอุทิศทักษิณาแก่เหล่าเทพเทวดา เทพเทวดาเหล่านั้นย่อมบูชาตอบ ย่อมอนุเคราะห์บัณฑิตชาตินั้น ดุจมารดาอนุเคราะห์บุตรผู้เกิดแต่อก เมื่อเทพเทวดาอนุเคราะห์แล้ว ย่อมพบเห็นแต่ความสุขความเจริญทุกเมื่อ สนใจบูชามหายันจักรวาลเทพนพเคราะห์ประทานพร ติดต่อได้ที่ Line @OpenDown หรือที่เบอร์ 086 336 6390